ยังจำประโยคที่พี่รูบี้ขอพี่แก้มเป็นแฟนได้ไหม ทำไมคำถามแรกเป็นอันนี้วะ เวลาคุยกับใครอะแก้มชอบคุยคนเดียวแบบจบๆไปเลยแบบปิดจ็อบไปเลย ถ้าอีนี้ไม่ผ่านหรือไม่
ตอแหลอีร้อยเป็นร้อยข้อความ
คือทะเลาะกันเนี่ยต้องเลิก คือทะเลาะกันธรรมดาไม่มีไม่มี คือรุ่นนี้คือทะเลาะต้องเลิก
คิดว่าเรื่องเซ็กส์สำคัญกับชีวิตคู่แค่ไหน เขาถามด้วยกันเธอก็ตอบดี แต่ถ้ามีลูกก็อยากมีลูกประมาณสองสามคน แบบให้มีเพื่อนกันอะไรเงี้ย
มีสักแปด
คิดว่าใครแซ่บกว่ากัน ชี้พร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับ Gamgy channel อยู่เช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้เหนื่อยมาก วันนี้ถ่ายคอนเทนต์ไปกินหมูกระทะจากอูมา แล้วทีเนี้ยคือได้ออกไปทำคอนเทนต์กับรูบี้ใช่ไหมก็เลยเอออยากทำอยากทำคอนเทนต์ q and a เพราะว่าไม่ได้ถ่าย q and a มานานมาก ก็คือนานมากๆเลยอะแบบ q and a เกี่ยวกับความรักเนาะทีเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวจะลองให้ทุกคนได้ได้มาถามกันนะคะ ก็เลยอัด story ไปหนึ่งกลุ่มทุกคนคะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมา q and a เรื่องความรักเฮ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยอ่ะใครอยากรู้นะคะ q and a เกี่ยวกับความรักระหว่างเราสองคนนะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลย ทุกเรื่อง
ไม่เอา
แล้ววันนี้แก้มก็กะว่าเดี๋ยวแก้มจะตอบบนที่นอนเนาะแบบว่านั่งคุยกันบนเตียงกับรูบี้นี่แหละเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้มุดอย่างเงี้ยมานานแล้วอ่ะก็เลยเดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำล้างหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในชุดนอนแต่ว่าเพราะตอนนี้คุยรูบี้คุยงานอยู่คุยเกี่ยวกับโจวีน่านี่แหละค่ะคุยโจวีน่าจัดโปรอยู่ตอนนี้เนาะก็เลยแบบว่าพยายามประสานงานเพราะรูบี้จะเป็น feel แบบทำงานทำหลังบ้าน เราจะอยู่หน้าบ้านนางก็จะแบบช่วยหลังบ้านแล้วก็จะเออแบ่งเบาภาระไปบ้างอะไรบ้าง ก็คุ้มค่ากับเงินเดือนอยู่พูดถึงอ่ะ <laughs> ตลกว่ะ จะบอกว่าคลิปจ่าอูอ่ะก็รอดูกันได้นะคะ เป็นหมูกระทะจ่าอูครั้งแรกของแก้มเลยที่แก้มไปกินจ่าอูครั้งแรกเพราะว่าปกติอ่ะจะกินอยู่แถวบ้าน ซึ่งจ่าอูอยู่ไกลมาก อยู่อยู่โซนแบบรัชโยธินนู่นโซนบางซื่อซึ่งจริงๆอ่ะสมัยก่อนแก้มอยู่นู่นแหละที่บ้านตอนสมัยมัธยมใช่ป่ะแต่พอเออแบบบ้านติดโน่นติดติดหนี้ติดสินนะจะโดนยุงจะโดนยึดตอนนั้นก็คือแบบฉุดโอ้ยหลายเรื่องมากชีวิตใหญ่ต้องเล่าเอาเป็นว่าแบบเคยอยู่ในจุดที่แบบต้องโดนยึดบ้านมาแล้วด้วยดิ้นรนไปเรื่อยอ่ะอืมจนตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่แถวนี้แล้วพระรามเก้าซึ่งมันไกลมากจากโซนนั้นน่ะก็เลยแบบโอ๊ยจะไปกินทีก็คือต้องคิดแต่พอไปกินวันนี้แบบหืมดีมาก เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เราจะมา q and a กันเฮ้ยแต่คำถามอะเมื่อกี้คือแบบนั่งไล่ดูอะเป็นคำถามที่ทางบ้านถามเขามาเชื่อป่าวว่าแบบเป็นคำถามที่คือแก้มอาจจะคัดมาแต่คำถามที่มันไม่ซ้ำกับ q and A ก่อนๆนะคะ ก็จริงๆมีหลาย q and a ที่เกี่ยวกับรูบี้ความรักมาแล้วนะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ทางนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็ไปดูกันได้ตรงนี้ ซึ่งคำถามที่มันไม่ไม่ได้อยู่ในนี้
เจอกันที่ไหนคบกันยังไงนู่นนี่นั่นก็ไปดูกันในคลิปเก่าๆได้นะคะมีบอกหมดแต่วันนี้ก็จะเป็นคำถามที่
แตกต่าง อืมอ่ะกดไลค์หรือยังคะ ไป q and a แล้วนะคะ คำถามแรกยังจำประโยคที่พี่รูบี้ขอพี่แก้มเป็นแฟนได้ไหม ทำไมคำถามแรกเป็นอันนี้วะ
จำไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นคนขอเพราะว่าไม่ได้เป็นคนขอ
ฮะ ฮะ เธอเลิกโกหกได้แล้ว
ยอมรับไปดีว่าใครขอ
ไม่ได้ขอ
อ้าวแล้วเธอพูดอะไร
เขาแค่บอกว่าถ้าไม่ขอก็จะเลิกยุ่งแล้วนะ
โคตรหน้าด้านนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าด้าน
กูก็งงไปเลยอ่ะ
แก้มเป็นคนที่เวลาคุยกับใครอ่ะแก้มชอบคุยคนเดียวแบบจบๆไปเลยแบบปิดจ็อบไปเลยถ้าอีนี่ไม่ผ่านหรือไม่
ตอแหลอีโอ้โห ต่อหน้ากล้องนี่เอาดีเข้าตัวมึงมันหน้าด้านร้อยเป็นร้อยข้อความ
ก็เขาทักมากูไม่สนใจ
ไอ้ห่านี่ก็ยิง ad เข้า inbox ไอ้สัตว์รัวไม่หยุด
คำถามที่สองนะคะอะไรของอีกฝ่ายที่คิดว่าเปลี่ยนไปจากตอนคบและหลังคบ ยากมาก กูว่าหนังหน้ามึง
กูว่าหนังหน้ามึง เขาบอกนิสัยไม่ใช่เหรอ
แพ้เสียงต่ำเลยเหรอ มันก็น่าจะเป็นปกตินะก็แค่ไม่ค่อยแบบว่าสนใจอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะแบบกินข้าวยังอะไรเงี้ยไม่ค่อยสนใจแล้วอ่ะ
ไอ้นี่เหรอ
อืม
ขี้เหล้า
แต่ก่อนกูก็ขี้เหล้าแต่แค่มึงไม่ให้กูไปแต่หลังกูก็เริ่มเป็นตัวเองขึ้นของไอรูบี้เหรอกูว่านะก่อนคบอะดูวัยรุ่นอะแต่ตอนคบแล้วดูแก่ดูแบบไม่สนุกสนานนะดูแบบทำงานจริงจังอะ
เออก็ถูกแล้วนี่หว่าก็ดีแล้วนี่เป็นเรื่องที่ดี
มันควรจะแบ่งไงมันควรจะแบ่งให้ balance มันพอดีไม่ใช่แบบนั่งอยู่หน้าคอมทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมงควายไม่รู้คุยกับใครบ้าง
จะบอกเป็นในในอะไรดิ
จะบอกเป็นในในเลยดิ
บอก
<laughs> ข้อสามเห็นหน้ากล้องตีกันบ่อยปกติหวานกันไหมคะ
ไม่นะเค็มตลอด
<laughs> ไม่ไม่เค็มเธอไม่หวานค่ะก็คือ
เค็มหมายถึงขี้เหนียวงี้เออ
อืม คือไม่ได้หวานค่ะทุกคนอันนี้คำถามนี้ขนาดเพื่อนสนิทเขายังถามเลยอะว่าแบบปกติหวานกันไหมแบบดูหน้ากล้องด่ากันอะเอาเรื่องจริงมันก็คือไม่หวานบางทีกูเริ่มเครียดแล้วสรุปกูไม่ได้ผัวได้ได้ได้แฟนไม่ใช่ได้ผัวได้เพื่อนข้อดีของแต่ละคน
โหเยอะมาก
ของเขาใช่
กูสิ จะว่ามีน้ำใจก็ไม่ใช่นะ แม่งเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้กูคิดจะมีน้ำใจหรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะมึงแม่งชอบใช้กู
<laughs> เดี๋ยวเขาให้พูดข้อดีมึงพูดข้อเสียกูทำไมตอนเนี้ย
ไม่มันนึกข้อดีมันไม่ออกไง
เออมึงก็ไม่ต้องพูดสิเขาก็รู้ข้อเสียหมดเออเขาว่าเธอเป็นคน
คนดีเออบอกไปดิคนดีจิตใจดี
เขาว่าเธอเป็นคนไอ้นี่แฟร์เอ้ยไม่หยุด
เขาว่าเธอเป็นคนไอ้นี่แบบว่าไม่เห็นแก่ตัว
แล้วเห็นแก่อะไรอ่ะ
เธอตาเขาเอ้ยเธอเธอเลือกตอบ
เออเธอก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนไม่เห็นแก่ตัว
งั้นก็จบเลยไม่ต้องถามต่อ
เห็นแก่เงินนี่ถัด
<laughs> กูบอกว่ากูไม่ถามต่อมึงไม่ต้องต่อสิ เวลามีเรื่องที่ทำให้รู้สึกอึดอัดเพราะอีกฝ่ายเลือกจะเก็บไว้หรือหรือบอกไปเลยเขาว่าบอกไปเลยเธอตอบให้มันเป็นเรื่องจริง
อ๋อนี่เหรอเก็บ
อืมเออจน
ก็เก็บจนทนต้องทนก่อนไง
อืม
เรื่องบางเรื่องคือมันต้องแบบเออแบบเหมือนแบบกัดลิ้นอะเข้าใจปะต้องทนอะหลายๆเรื่องแบบสะสมมากูต้องแบบเนี้ย ต้องกัดลิ้น
แก้มชอบพูดเลยเพราะแก้มรู้สึกว่าความรักอ่ะมันควรที่จะพูดเลยสมมติว่าถ้าเรารู้สึกอะไรรู้สึกแย่อยู่ถ้าเราเก็บไว้อ่ะมันจะเป็นความอดทนคือถ้าเราเลือกจะพูดไปเลยจบจบแล้วเขาจะปรับได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเลิกไปเลยถ้าเลือกปรับไม่ได้อะไรเงี้ย
สงสัยรักกูมาก
เธอเป็นอะไรมากปะ พี่รูบี้ไม่ค่อยแสดงความรักพี่แก้มเคยงอนหรือน้อยใจไหม
รู้ได้ยังไง
<laughs> แหม มึงงอนใคร มึงงอนใคร
ก็บอกไม่ไม่ไม่ค่อยแสดงความรักไม่เหรอ
ก็ใช่ไงก็เธอไม่แสดงความรักจริงๆอ่ะ
มึงอ่ะมีแค่แบบเอาวันครบรอบทำเพราะเดี๋ยวกูโดนกูโกรธอย่างเงี้ย
มันใช่ไหมมันไม่แสดงความรักมาจากใจอ่ะ
ผมพูดแล้วขึ้นเลยพูดแล้วขึ้น
ก็ออกไป มันก็มันก็ออกไปในแนวทางอื่นไงเออแบบดูแลเอาใจใส่อะไรประมาณ
พูดแล้วขึ้นเลยพูดแล้วขึ้นเลยตอนนี้
อืม
นี้
ก็ไม่เคยงอนค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวันสำคัญหรือวันที่เป็นแบบสิ่งที่มันแบบเฮ้ยมันเกินไปอ่ะอ่ะก็จะพูดตรงๆแต่ก็จะไม่ได้งอนแบบเหมือนผู้หญิงคนอื่นอ่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเธอไม่มีดอกไม้อ่ะอย่างงี้กูด่าเลยจบ <laughs> กูไม่งอนให้เสียเวลา
เออกูก็รีบเลยนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเลยสัตว์ชุดใหญ่เจ็ดดอก
เดี๋ยว ทำไมพี่รูบี้ถึงยอมให้พี่แก้มเที่ยวกลางคืนคะไม่ห่วงหรอ
คือตอนแรกแรกก็หวงประมาณแบบเฮ้ยเดี๋ยวแม่งมีคนมาจีบอะไรประมาณประมาณนี้บอกว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คิดว่าก็ปล่อยไปเถอะถ้ามันจะมีคนมาจีบแล้วมันจะไปแล้วเราจะคบมันทำไมก็คิดประมาณนี้ก็เลยให้ไป
อืม
ไปไหนก็จะไป
สรุปรัก รักกูหรือเปล่าวะกูก็งงนะตอนนี้แก้มก็ไม่ได้ห้ามรูบี้เพราะแก้มก็มองว่าก็มองว่า
ก็มองว่า
เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เธอตด
เธอมันเหม็นนะเว้ย
จริงเหรอ
หมูยอไม่เห็นเหม็นเลย
คือแก้มมองว่าแบบถ้าเราเริ่มอะสมัยก่อนให้ที่คบยังไม่ถึงปีคบไม่ถึงสองปีเล็กเด็กเพิ่งคบอะก็จะมีความหวงนะคะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนแต่ว่าพอมันคบกันมานานจนแบบเออแบบแปดปีแล้วอะคือเราจะรู้สึกอย่างหนึ่งเลยว่าเป็นตัวเองออกมาให้มากที่สุดแล้วกันขอให้เห็นก่อนที่จะแต่งงานอะเออเพราะฉะนั้นอะเราก็จะให้สิทธิ์ในความใช้ชีวิตของเขาว่าเออถ้าเขาจะไปเที่ยวเขาก็ไปถ้าไปแล้วจะไปมีคนอื่นก็ไปเพราะสุดท้ายแล้วอะมันก็ต้องมีถ้าเขามันมีถ้ามันมีอะถ้าคนมันมี
คือจริงๆต้องดูสถานที่ที่ให้ไปด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอย่างเธอเงี้ยไปเที่ยวที่ไหนนะทองหล่อใช่ไหมที่เขาเคยตามไปอ่ะ
อืม
คือพอไปแล้วแบบ เมียกูมองไปเลยอะ drop ไปเลยอะกูเลยแบบ เชิญจ้าไปเลยจ้า
<laughs> ทำไมอะในสาย
คือถ้ากูเป็นผู้ชายมานี่คืออีสกอยหัวทองนี่ไปเลยอะ
เฮ้ยเธอ เคยห่างกันนานสุดกี่วันช่วงที่ห่างกันระแวงไหมไม่ถึงสามอ่ะโอเคทุกคนก็คือสามวันนะคะแบบสุดๆเลยคือแก้มที่แก้มไปเรียน ดี เอฟ หรืออะไรเงี้ยคือแบบก็นั่นคือสามวันแหละคือไม่ค่อยห่างอ่ะนั่นคือห่างสุดแล้วระแวงกันไหมอ่ะเวลาเธอไปเที่ยวกับเพื่อนระแวงกันไหม
ระแวงใคร
ระแวงใครต้องเราสองคนระแวงกันไหมเขาถาม
ไม่หมายถึงว่าใครระแวงกูระแวง
ใช่เราระแวงกันไหมใช่
เขาระแวงเธอ ไม่นะ
เพราะเดี๋ยวหน้ากูอีกเหมือนเดิม
เมา ไม่กูเมาอยู่กูลืม
ทุเรศ
<laughs> มันมันไม่ค่อยระแวงแล้วไงมัน
คือถ้าระแวงก็อย่าปล่อยคือมันไม่คิดแค่นี้
ไม่ใช่คือแรกแรกแรกอะระแวงได้แต่พอแบบเดี๋ยวมันก็ชินเดี๋ยวมันก็แบบเอ้ยมันไม่มีอะไรหรอกก็พอมันไม่มีอะไรหรือว่ามึงจับไม่ได้ก็ไม่รู้มันก็เออก็คงไม่มีอะไรหรอกอะไรประมาณนี้
เคยมีจุดอิ่มตัวกันไหมแล้วผ่านมายังไง
ประจำ
<laughs>
ตอนไปกินบุฟเฟ่สักพัก
คนละอิ่มตัวกันคนละอิ่มตัวกัน
อ๋อ
จริงๆจุดอิ่มตัวก็มีแหละก็คุยกันอย่างเงี้ยแหละตรงๆว่าแบบเออทำไมเธอแบบเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสนใจเดี๋ยวนี้ดูเปลี่ยนไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมเดี๋ยวนี้ทำแต่งงานก็คือมีอยู่จุดๆนึงเคยเคยคุยกันแบบจริงจังมากๆซึ่งรูบี้ก็ตอบมาว่าแบบก็เหมือนขอโทษเธอเขาจำเธอได้ว่าเธอก็เหมือนขอโทษนิดนึงอ่ะเหมือนแบบมาว่าก็เออก็จริงที่แบบในหัวโฟกัสแต่เรื่องงานแบบไม่คิดถึงกูเลยแบบจนลืมอะไรไปหมดเลยทุกอย่างอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าคนในคนนึงรู้สึกอะสมมติว่าถ้าแก้มรู้สึกอะแก้มก็จะพูดกับเขาเลยว่าเออมันแบบเปลี่ยนไปนะนู่นนี่นั่นแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเก็บไว้อะคือมันก็จะปล่อยให้ความรักมันค่อยๆออกไปมันมันไม่ใช่ขนานกันเงี้ยมันจะแบบห่างๆออกไปซึ่งมันไม่ใช่ทางออกมันไม่คุ้มกับที่เราต้องเสียความรักไปเคยทะเลาะกันแรงๆแล้วบอกเลิกกันไหมกลับมาคืนดีกันยังไง
อื้อหือประจำ
คือทะเลาะกันเนี่ยต้องเลิกคือทะเลาะกันธรรมดาไม่มีไม่มีคือรุ่นนี้คือทะเลาะต้องเลิกต้องขับรถออกเก็บกระเป๋าทุกอย่าง
คือแก้มเป็นคนที่สุดอะหมายความว่าสมมติถ้าถ้า
คือถ้าฆ่าคนไม่บาปแล้วกูตายไปละ
<laughs> เธอตอบดีๆคือไม่ค่ะทุกคนคือมันจะเป็น feel แบบว่าแก้มรู้สึกว่าคือโกรธอะก็คือก็โกรธคือเราไม่ได้ต้องการโกรธเพื่อให้ใครมาง้อแต่มานั่งหงอยเหงออะไรไม่ต้องคือแบบเราก็ออกออกจากบ้านไปเลยไปใช้ชีวิตของเราเลยแบบว่าคือถ้าเราโกรธอะเราก็จะอยู่กับความโกรธเว้ยหมายความว่าเราจะไม่สนอะไรทั้งสิ้นเขาทำเราอย่างนี้ใช่ไหมก็จะไม่สนจะมานั่งแบบเฮ้ยตัวเองทำเขาหรออย่างเงี้ย
ไม่คือโกรธมันก็ต้องมีพอประมาณเข้าใจป่ะไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยโกรธลงรถแม่งเลยกลับกรุงเทพ
ก็โกรธอะคือความรู้สึกของเขาคือเขาก็ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบแล้วจะเที่ยวต่อสนุกได้ไงกูก็กลับกรุงเทพ
คืออยู่ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็คือซื้อตั๋วบินกลับ
ก็มีครั้งหนึ่งไง
เออ
เกาหลี
ไอ้ห่า
ไปญี่ปุ่นนั่นแหละทุกอย่างทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้อ๋อเรื่องถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปไม่สวยอ่ะอย่าให้ต้องพูดนะคำถามต่อมาเลยนะคะก่อนที่จะทะเลาะกันยิ่งกว่านี้เรื่องไหนที่ยอมอีกฝ่ายไม่ได้จริงๆถ้าทำจะเลิกแน่นอน
ก็มีคนอื่นเนี่ย
อืมเหมือนกันเรื่องเดียวอ่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดทำไงไม่ให้เบื่อกันนะคะ เดี๋ยวพาให้ไปดูดิ
อืมนี่ มีลูก
ลูกจำลอง
นี่เลยทุกคนแนะนำมากๆนะคะใครดูดิดูดิดูตัวมันนี้ดูหางมันนี้น่ารักมากๆยายผึ้งน้อย ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือแก้มว่าน่าจะเป็น feel แบบว่าเลี้ยงสัตว์อะแหละเรื่องที่ทะเลาะกันล่าสุดเรื่องอะไรเรื่องที่แก้มติดเกมค่ะ แล้วก็นอนดึกช่วงช่วงนี้แก้มติดเกมมากไว้เกม Among Us ถ้าใครไม่รู้จักลองไป search เล่นดูนะคะมันเป็นเกมโกหกเล่นกันแบบกับกลุ่มเพื่อนแก้มก็จะมีกลุ่มเพื่อนแบบกลุ่มไลน์ใช่ปะแล้วทีเนี้ยแก้มก็จะเล่นกับเขาจนถึงตีสามตีสี่ตลอดทุกคืนแบบ
ตีห้า
ตีห้าก็มี
อีกูจะนอน
แล้วทีเนี้ยมันก็ห้องก็อยู่เท่านี้ซึ่งแบบเวลาเล่นกันอ่ะมันต้องคุยมันต้องคอกันเว้ยคือเล่นเกมเนี้ยมันต้องคอกัน
เนี่ยแก้มก็คอใช่ป่ะแล้วเหมือนกับแก้มก็เล่นมาเป็นเดือนแล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่มันเธอก็ไม่ได้บอกอะไรเขาใช่แค่มาบอกว่าสะกิดเนี้ยนอน
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาก็แบบแป๊บนึงเล่นเกมอยู่เงี้ยนั่นแหละบ้านแตกค่ะ เรื่องความรักเชื่อหมอดูไหมคะ
โอ้โห ยิ่งกว่าเชื่อ
ใคร
มึงอะดูแม่งทุกหมอ มีหมอหนึ่งเขาทักว่าอะไรนะ
ว่าเลิก
เออเออมันเหมือนว่ามันไม่เชื่อว่าจะเกิดขึ้นมันหาทุกเหตุผลน่ะจนต้องไปหาข้ออ้างว่าหมอดูแม่งไม่แม่นน่ะ
ไม่ก็มีหมอดูหมอดูคนหนึ่งทักอะแล้วแก้มก็ร้องไห้เลยอะก็แม่นเขาแม่นทุกเรื่องอะแล้วมาทักความรักอะเราก็รู้สึกแบบถ้ามันรู้ปลายทางแล้วมันก็เศร้าไงแต่เธอเป็นคนที่ไม่ดูความรักกับหมอดูเลยอะเป็นบ้าอะไรอะ
เราเป็นคนกำหนดปะวะ
เราเป็นคนกำหนดปะวะ
ไม่เห็นเราต้องดูเลย
ถ้าอย่างนี้เธอก็ไม่ต้องดูดวงทั้งชีวิตเลยดิเรื่องอื่นไม่ต้องดู
ก็เรื่องอื่นเราก็ control ไม่ค่อยได้ไง
แล้วเรื่องความรักทำไมจะ control ไม่ได้อารมณ์เธอขึ้นลงลงอย่างนี้มันก็ control ไม่ได้แหละ
มันใจกูขึ้นอย่างเดียวเลยไงไม่ลงเลยหรือไงฮะ
อืม เคยทะเลาะกันเรื่องให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปเยอะไปไหมคะ <laughs> เพิ่งล่าสุดเลยเพิ่งเล่าไงก็มีครั้งหนึ่งไง
เออ
เกาหลี
ไอ้ห่า
ไอ้ญี่ปุ่นนั่นแหละสักอย่างทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้อ๋อเรื่องถ่ายรูปก็มาถ่ายรูปไม่สวยอ่ะ
มีเรื่องถ่ายรูปกูจะบอกว่าแบบเอ้ย เอากูเปิดคอร์สได้อะเอาอย่างนี้ดีกว่า
เธอ
ถ้านับเป็นชัตเตอร์ที่ประมาณล้านล้านรูป
เอาก็ทำไงได้ก็อยู่กันแค่สองคนจะให้ใครมาถ่ายให้ก็ต้องแฟน
อ้าวเขาก็บอกว่า ให้คนที่เขาเป็นเป็นเออแบบหาคนเพื่อนหาอะไรไปชวนเพื่อนไปถ่ายคือมึงเข้าใจว่ามึงเข้าใจว่ามึงกำลังไปเที่ยวมึงจะถ่ายรูปใช่ป่ะพอถ่ายรูปให้แม่งเสร็จปุ๊บมันก็จะหายไปเลยไม่ไปแต่งรูปอีกประมาณอีก
บ้าบอ มันต้องเป็นแฟนถ่าย อืม
อืม
สามชั่วโมงแล้วกูนี่แม่งแบบไอ้ห่า
อืม
เธอเธอเธอ
ไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวไปไปถ่ายรูป
อ่ะงั้นกูถามหน่อยแล้วเวลามึงไปเที่ยวเนี่ยมึงเที่ยวมากเลยมั้งมึงก็เล่นแต่โทรศัพท์เหมือนกันแหละว่าแต่คนอื่น
เอาง่ายๆเที่ยว
ไม่
เถียงไม่ออกแล้วมึงด่ากูทำไม คิดว่าเรื่องเซ็กส์สำคัญกับชีวิตคู่แค่ไหน เขาถามด้วยกันเธอก็ตอบดีเธออย่าเล่นแบบนี้ สำหรับแก้มก็สำคัญอยู่
สำคัญ
<laughs> ทำไมตอบสั้นจังอะ
ว่าเธอชอบบังคับสำคัญ
ชอบบังคับสำคัญ
เธออะไรของเธอทำไมเธอถึงพูดแบบนี้อ่ะอ้าวถ้าใช้คำว่าบังคับแสดงว่ามันอะไรคิดเอาเองทุกคนคิดเอาเองแต่มันก็สำคัญแหละจบคิดว่าใครแซ่บกว่ากันชี้พร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม
อืมหน้าด้าน
<laughs> อ้าวเขาถามอ่ะ เคยรู้สึกชินหรือไม่ตื่นเต้นกับเรื่องสิบแปดบวกกันไหมคะเพราะอยู่ด้วยกันมานานมากแก้ยังไงโอ้คำอ๋อตอบให้ก็คือเราก็ต้องมีอุปกรณ์แล้วก็สถานที่ใหม่ๆก็เป็นเรื่องปกติว่าฝรั่งเขาก็เปิดเผยอยู่
อุปกรณ์เหรอ อ๋อไอ้เหี้ย
ทำไมเขาถามตอบดีๆเขาถาม
สามปีแล้วอุปกรณ์อะ ไม่เคยเปลี่ยนเลย
<laughs> เฮ้ยมึงหยุดเอาไป คิดว่าอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ดีกว่ากันโหตอบเลยอยู่ก่อนแต่งถ้าตามประเพณีตามขนบธรรมเนียมอะก็ต้องแต่งก่อนอยู่ถูกปะแต่สำหรับแก้มอะอันนี้เรื่องจริงจากแบบจากสิ่งที่เจอเลยก็คือควรจะอยู่ก่อนแต่งเว้ยคือเราต้องรู้นิสัยเขาให้ถึงที่สุดก่อนจริงๆอะสมมติว่าไม่เคยอยู่ต่อไม่เคยอยู่ด้วยกันแล้วมาเจอแบบโอ้โหกลแบบสิบแปดล้านเดซิเบลอย่างเงี้ยจบเลยนะแต่ถ้าอยู่ก่อนแต่งคือมันเห็นทุกอย่างแล้วมันแบบรู้นิสัยแล้วตื่นมา
ทำอะไรนู่นนี่นั่นเก็บของยังไงอาบน้ำทำอะไรต่อเนี่ย
มันก็จะทำให้ตัดสินใจได้เลยว่าเออเราเข้ากันได้ไหม เริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนไหนขอผู้ใหญ่ยังไงแล้วที่บ้านรับได้ตอนไหนคะโหเรื่องโหรอบนี้คำถามแบบเจ็บๆทั้งนั้นเลยว่ะเริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนน่าจะตอนประมาณช่วงเรียนจบนะคะแบบว่าพอเรียนจบอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบว่าคือด้วยความที่มันทำงานด้วยกันอันนั้นตอนนั้นนะคือสมัยก่อนก็จะมีความแบบเริ่มเปิดแบรนด์เริ่มเริ่มตัดคลิปหรืออะไรเงี้ยมันเรื่องเป็นเรื่องที่เหมือนต้องทำงานร่วมกันอะไรบางอย่างก็จะเป็น feel แบบเธอทำจนรู้สึกว่า
หาเรื่อง
ไม่ใช่หาเรื่อง
หาเรื่องทำงานดึก
ไม่ใช
แผน่แผนแผนสูง
เธอเขา
หาเรื่องทำงานดึก
หย่ำฉ่ามากเลยเขาไม่เป็นสายตาที่ดีต่อคนแล้วเนี่ยพอมาทำงานร่วมกันคือมันก็คือจะอยู่ที่ไหนมันไม่ต่างกันนะนึกออกปะ
กูก็บอกกลับได้แล้วก็ขยันทำอยู่นั่นแหละแก้อยู่นั่นแหละแก้ตัดแก้อยู่นั่นแหละแก้แก้อยู่นั่นแหละ
จะเงียบได้ยังจะเงียบได้ยังตอนแรกคือไม่ได้บอกเลยทุกคนคือเขาไม่รู้เลยว่ามีแฟนเขาไม่รู้เลยว่าแบบเอ้ยจริงๆเขารู้ว่ามีแฟนแต่เขาไม่รู้เลยว่าแบบเราอะอยู่ด้วยกันนู่นนั่น
เฮ้ย
แต่ว่าพอถึงจุดๆนึงที่แบบพอเรียนจบแล้วแบบมีเงินทำงานได้แล้วแบบเราอยู่ได้แล้วเงี้ยเขาก็จะเริ่มปล่อยเหมือนเขาจะต้องเหมือนเขารู้อะเออก็คบกับคนนี้นะเป็นคนดีอะไรเงี้ย
ไม่หรอกตอนแรกเขาไม่ค่อยปล่อยหรอกพอส่งเงินให้เขาอะ เริ่มปล่อย
<laughs> แม่กูเหรอ
อ๋อพอส่งเยอะขึ้นก็ไม่ไม่ค่อยโทรละจากวันเว้นวันก็สามวันทุกวันนี้สองเดือนยังไม่โทรเลยอือ
ไม่จริงเนี่ยคนเขาเข้าใจผิดอีโกหก
อ่า โอเค แม่ดูปะเนี่ย
แม่ดูสิเนี่ยเดี๋ยวกูจะฟ้องแม่กูว่ามึงโกหกตอนพาแฟนไปเปิดตัวที่บ้านของแต่ละคนเขินไหมคะได้เตรียมตัวกันไหมเจอที่บ้านอีกฝ่ายครั้งแรกเกรงไหมรู้สึกยังไง
ก็พามาเหมือนว่าเหมือนว่าแม่รู้อยู่แล้วมั้งว่าว่ามีแฟนชื่อแก้ม
ไม่แม่ถึงเรียกเขาว่า Gamgy
Gamgy คุณย่าเรียก Gamgy
<laughs> ตอนแรกแม่ไม่รู้ชื่ออะไรแต่แม่น่าจะไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยไอจงไอจีอะไรเงี้ยเพื่อนน่าจะบอกเออก็เขินทุกคนคือมันก็เก่งๆ
ไม่เพื่อนเพื่อนน่าจะคุย
feel แบบว่าเอ๊ะจะวางตัวยังไงจะคุยยังไงจะแบบนู้นแบบนี้ไงแต่ว่าแม่รูบี้เป็นคนแบบ friendly มากๆน่ารักเนาะก็เลยเข้ากันได้แบบว่าคุยกันแบบวัยรุ่นนิดนึงอะส่วนแม่เขาเหรอไม่เธอไม่น่าจะเก่งนะ
จริงแรกแรก
เก่งไง
เนี่ยเป็นพิธี
เนี่ย มีแผนจะแต่งงานกันไหมคะวางแผนไว้ว่ายังไงอยากแต่งงานที่ไหนจัดงานประมาณไหน กูตอบให้เลยกูตอบให้เลยว่า
กะว่าจะกะว่าจะให้ท้องก่อนแล้วค่อยแต่ง
เธอไม่เอาอ่ะแบบเนี้ยธรรมเนียมไม่ถูกต้อง
คือคือคือธรรมเนียมคืออยู่บ้านอยู่บ้านก่อนก่อนแต่งเอาเราก็เปลี่ยนมีเราก็ลองท้องแล้วก็ท้องก่อนแต่งไง
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะเขาอยากแต่งก่อนหุ่นไม่สวยอีกแกพูดตรงๆเลยนะรูบี้ยังไม่ได้คิดนะคะเพราะว่าล่าสุดหมอดูก็ทักว่าแบบผู้ชายเขายังไม่ได้คิดไม่คิด
คิดแต่ไม่บอก
มึงไพ่มันแม่นมากมึงอย่ามาอีสตรอเบอรี่มึงหยุดมึงหยุด
คิดแต่ไม่บอกหมอดูมั่ว
มีคิดไว้ว่าอยากแต่งตอนอายุเท่าไหร่แล้วถ้าอายุเกินเท่าไหร่ถึงจะไม่แต่งแกไม่ได้มีมี feel ว่าจะต้องอายุเท่าไหร่ถึงห้ามแต่งหรืออะไรเพราะมันเป็น feel แบบเรื่อยๆอ่ะคือไม่ได้มีกำหนดอะว่าแบบอุ้ยเท่านี้จะไม่แต่งแล้วนะไม่ไม่คิดไม่คิดคือสมมติว่าถ้าคบกับรูบี้ไปแล้วแบบมันไม่ใช่หรือเลิกกันมีคนใหม่อายุมากๆเกินอย่างเงี้ยก็ไม่ซีเรียสอ่ะไม่ซีเรียสว่าจะต้องอายุเกินเท่าไหร่ถึงแต่งหรือไม่แต่งอ่ะความรักมันสวยงามเสมอถ้าในอนาคตมีลูกก็อยากมีลูกกี่คนอยากตั้งชื่อลูกว่าอะไรโหเนี่ยเยอะไปหน่อยเลอะไปหน่อยยังไม่ได้คิดชื่อนะแต่ถ้ามีลูกก็อยากมีลูกประมาณสองสามคนแบบให้มีเพื่อนกันอะไรเงี้ย
มีสักแปด
อือหือ
เอาเหมือนคนสมัยก่อนเนี่ย
เมียกี่คนแปดอะเมียกี่คน
แปดแปดแปด
อืม อืมไปสักหนึ่
เอาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเออ
ง เอ อ สมมติถ้าวันหนึ่งต้องเลิกกันจะเสียดายเวลาไหม
ก็ไม่นะ มันมันก็ได้เหมือนเป็นบทเรียนมั้ง
ของแก้มก็ไม่เสียดายเพราะแก้มรู้สึกว่าช่วงเวลาที่มันมีความสุขอ่ะมันก็เป็นความทรงจำที่ดีไงมันก็เหมือนเออก็ถูกแหละมันก็เป็นบทเรียนมันก็เป็นชีวิตอ่ะมันไม่ต้องมานั่งรู้สึกว่าเสียดายว่ะนู่นนี่นั่นไม่ต้องเสียดายทุกคนถ้าเราตัดสินใจเลือกอะไรไปแล้วอ่ะเราต้องไปกับมันให้สุดข้อสุดท้ายนะคะเพื่อนๆพี่เชื่อในคำว่าพรหมลิขิตเนื้อคู่ไหมโหเชื่อสุดฤทธิ์สุดเดชบอกเลย
อืมเพลงต้องขึ้นจังหวะนี้
เธออะเชื่อไหม
เชื่อ ก็คนมีอีกเป็นล้านคนอ่ะคิดดูว่าทำไมต้องเลือกกัน
คงมีเป็นล้านคน ที่มีเหตุผลเธอร้องมั่ว
เอาละ โอ้ยกูก็นึกเนื้อตั้งนานเลยสัส
โอเคก็คือเชื่อแหละทุกคนพรหมลิขิตอ่ะคือเขาขีดชะตามาแล้วนะคะเขาขีดเขากำหนดมาแล้วว่าแบบเราจะคู่ใครหรือใครจะเป็นเนื้อคู่เราหรือเราจะเจอเนื้อคู่เมื่อไหร่
ไม่ไม่ไม่คือไม่เชื่ออย่างนั้นนะคือเชื่อว่าเขาขีดมาแต่เขายังขีดไม่สุดมันต้องอยู่ที่ความพยายามด้วย
ต่อกันเงี้ย
เออ
แล้วใครมันโผล่หน้ามา เอออยากคุยด้วยเหรอจะไปอุ้มมาดิเขา
ว่าไงถึงคิวหนู
จะปิดแล้วเออไปอุ้มมาทีสักทีอุตส่าห์ลุกขึ้นนอนนะ
อ๋อบ้ามาบ้ามาโอ้ยต้องร้อง
ประมาณนี้นะคะทุกคนเฮ้ยรอบนี้ Q and A ยากมากรู้สึกว่าการเป็นการตอบคำถามที่แบบยากอ่ะ
อ่าพ่อ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมัน วันนี้ต้องลาแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูสำหรับ
น้อง
Q and A อี พี ต่อไปนะคะเดี๋ยวแก้มจะเปิดให้ถามอีกเรื่อยๆนะคะก็อย่าลืมไปติดตามได้ใน Instagram นะคะ ขึ้นให้นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่เอยแบบอยากถามตอนนี้เลยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บไว้แล้วก็เอามาตอบคลิปหน้าวันนี้ต้องลาไปแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย
อืม